Belajarlah hari ini. Hmm, mm hmm, mm -hmm. Good sound, good sound. Mama. Mama. Um, ini aku boleh belajar apa asalnya dia kita nak fajar. Noh, awak berat. Ikhlas sih tu untuk kolej ดูนฟังเลยหนูันออนน,นสิวัน mañana มนใชสกสวัสดีเช้าวันศุกรจ้าลูซี่ก็ตื่นแล้วนะเตรียมตัวที่จะ ไปโรงเรียนค่ะแล้วก็สวมเสื้อผ้าใส่รองเท้าเองเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะไปที่ห้องครัวกันนะคะวันพรลลาดเนี่ยก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะไม่ใช่ว่าเกเรอะไรนะคะป้าป๋าบอกว่าไม่ลดมานะก็ให้หยุดอยู่บ้านอยู่กับไม่ลดสักเลยสักหนึ่งวัน กอดกันให้หนำใจไปเลยอาหารเช้าก็เรียบร้อยแล้วนะและสิ่งสำคัญที่เธอบอกว่าแม่โรสทำผมแกะให้น่อยอยากได้ผมทรงนี้มากๆเลยป๊าป๊าทำให้ไม่ได้คุณย่าก็ทำให้ไม่ได้ Good morning m ย a ได้เวลาก้9โมงเป๊ะและค่ะเดินออกจากบ้านกันดีกว่านะเดี๋ยวรถโรงเรียนก็จะมาแล้วคะ่ะตรงเวลา ป๊ดีมากเลย9ก้าโมงหนาทีรอยยิ้มเนี่ยอยู่บนสีหน้าตลอดเวลาเลยนะคะดูเธอเนี่ยมีความสุขจริงๆตอนที่ไม่ลดมานะไปโรงเรียนแล้วคะ่ะมาทําหน้าที่ต่อค่ะนั่นะก็คือทําความสะอาดบ้านนะรกเหลือเกินคะ่ะแต่ก็ทําเล็กๆน้อยๆนะตอนนี้ยังไม่อยากจะทําเยอะเดี๋ยวเหนื่อยคะ่ะก็เอาตับหมูเนี่ยออกมานะคะคุณสามีเขาอยากกินตับหวานนะก็จัดให้เขาคะ่ะมาเอาใบสวิตช,ชาร์ดนะเอาไปต้มกินด้วยซะเลยแล้วดูต้นของมันที่สูงชะลูดมันฝรั่งรูสี งอกงามดีมากๆเลยอะเดี๋ยวก็จะขุดได้แล้วนะอันนี้เลยอยากมาเด็ดมากค่ะคือต้นหอมนะเนี่ย มียอดก็ถิ่นอยู่นิดนึงนะคะก็เด็ดไปด้วยเลยแล้วกันจะได้แตกยอดจะเยอะเมนูง่ายๆที่ไม่ต้องออกแรงเยอะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาทํานานมากนะคะแค่ใส่ผงน้ําตกลงไปแล้วก็มีไข่เจียวให้คุณสามีด้วยนะคะจะได้แบบไม่ต้องเพลมากนะแม่สามีบอกว่าตั้งแต่เธอไม่อยู่เนี่ยไม่มีใครกินไข่หมดสักทีเลยแล้วไข่เต็มอยู่ในตู้เย็นเลยค่ะก็จัดการเอามาทําไข่เจียวไปด้วยซะเลยโ,โลบีตุยคาว์โด

ใกไกลประมาณสักสามโมงครึ่งค่ะก็ได้เวลาที่จะต้องออกไปรับลูซี่แล้วนะรถก็มาจาัดเตรียมเนี่ยค่ะที่จะต้องเอาไปฝากคุณปู่คุณย่านะคะก็คือกางเกงช้างที่ต้องเอาไปให้ท่านนะแล้วก็มะม่วงกวนด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะหิ้วไปพร้อมกันแล้วก็ไปรับลูซี่ด้วยซะเลยและแล้วรถรงเรียนก็มาจอดเทียบท่าอยู่ตรงนี้พอดีเลยลูซี่ก็เลิกเรียนมาแล้วนะดูมีความแบบตื่นเต้นมากเลยแม่รถมารับด้วยป,ป้าด้วยพร พร้อมกันนะพร้อมตากันดรอสโก้ในดรอสเดปปะปะเอาเอาเอาปิดประตูให้ด้วยค่ะเ <c oughs> อาเราอว์บุยโลว่าเลยรู้เกล้า Gracias. Mira aquí no. aquí no. son para poner aquí en la calle. Son gorditos, eh. Ya no ya. Bien, ¿no? Para los dos. Mira lo que hizo, mira ¿Ahora? lo que hizo. ¿Ahora? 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 ¿Ahora tí, para ti, para ti. No, no, no. no, no para ti. Oh, qué rico. Oh, oh. qué bueno, qué rico. Día, esto es todo, ¿eh? ¡Qué contenta, qué bueno! ¡Wow! ¡Es mango! ¡Es eso rosa, eh! ¡Mi madre! ¡Mamá, ¡Wow! ¿eh? ¡Oh, ¡Pero mucho! ¡Ve, ¡Oh! sí, sí, sí. madre mía! ¡Wow! ¿Tú quieres? ¡Guau! ¡Cuándo! No, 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 abras, que ahí este primero. no lo abras, que ahí este es primero. ¡Wow! ¡No lo abras! ¡Madre mía! Este. Después, cuando se acabe en esto. ¿Qué? ¡Wow, ¡Qué rico! Si hago, pues no ¿Y recordar. este porque es más oscuro? De pequeñito. Ah, eh, amarillo, ¿qué? Este hay que abrirlo. Está y cuadra. Que ya está más blandito, este hay que comerlo. ¡Buah, sí. ¡Wow, pero mucho! Ah, madre madre, de este, Gracias. De nada. Gracias. está. Apujar... mío, que me lo dio tu mamá a mí. Sí, sí. Pues, ese es mejor, Bruce. Pues, mira, poba. Abuelo poba primero allí, mira.

Mira, Luz. No, oh, pero yo quería este blandito. Ese no, igual. ¿Qué, mira, mira que blandito. Son, son, si o, es, o, es otro, ¿eh? A ver, vamos a ver. A ver, si, ¿chim lo... sí, Chimpsy Luz. A ver, esto mancha. ¿Chimpsy? Uno, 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 uno. <laughs> A ver, ¿se acuerdan lo que eres? No, ah, que pinta, tiene más bueno. Como blandito con el calor. Oh. <risa> <risa> mm. Buah, buenísimo, ¿no? A ver, Javi, prueba. Man Banco pequeñito. <laughs> muy rico, muy rico. A ver, ¿Te gusta ese? Pues está mejor este. A ver, Lucy, Lucy. Aloha, <laughs> mira. Mm. <laughs> es distinto. Como muy blandito. Como el uno más. Sí. Está muy dulce, ¿eh? con cuidado también. A ver, comer uno. Mmm, qué bueno. Mmm, qué rico. Lucy, chavelo. Muy, muy bueno, eh. Lucy, este está. Mm, de qué bueno, está caray. Está buenísimo. qué rico. Está este.

โรซี่เขาก็ไปเดินเก็บไข่นะแล้วก็ขออยู่เล่นกับคุณปู่คุณย่าสักพักหนึ่งค่ะส่วนรถกับคุณสามีเนี่ยก็แยกย้ายกันไปทําสวนของตัวเองนะรถก็มาเข้าสวนเนี่ยค่ะทําความสะอาดในโดมผักของรถนะคะสงสารผักรถเลือเกินอนะ่ะรกเต็มไปหมดเลยแล้วก็ผักเนี่ยตายเพียบเลยนะรถก็มาทําความสะอาดให้มันดูดีสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็ แตกยอดมานะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มดีแล้วค่ะมีแดดมาอ่อนๆให้ร้อนผักมันจะได้งามๆนะคะโอเคคลิปนี้เดี๋ยวไปก่อนแล้วนะทุกคนขอบคุณมากๆเลยสำหรับกำลังใจนะไปละค่ะขอบคุณมากสวัสดีจ้า